5 ปีที่หายสาบสูญไปพร้อมลูกน้อยจู่ๆเมียหลวงกลับมาปรากฏตัวพร้อมความจริงที่สั่นสะเทือนไปทั้งตระกูล แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือภาพของสามีที่เคยทอดทิ้งเธอกำลังคุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าเมียน้อยด้วยน้ำตานองหน้าเขากำลังทำอะไรนี่คือแผนการล้างแค้นหรือเป็นการเสียสละครั้งสุดท้ายเพื่อแลกกับลมหายใจของลูกห้ามเลื่อนผ่านเพราะจุดจบของเรื่องนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะกล้าแลกด้วยชีวิตของตัวเองท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างหนักในกรุงเทพมหานครรินยืนมองดูพาสปอร์ตในมืด ห้วยน้ำตาที่นองหน้าเธออุ้มลูกน้อยวัยเพียง1 ขวบไว้แนบอกหัวใจของเธอแตกสลายเมื่อพบความจริงว่าการสามีที่เธอรักสุดหัวใจแอบมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นที่ชื่อมาย ความเจ็บปวดที่เห็นสามีตัวเองดูแลผู้หญิงคนอื่นเหมือนที่เคยดูแลเธอมันทำให้รินตัดสินใจทำสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตคือการหนีไปเริ่มต้นใหม่ที่ต่างประเทศโดยไม่บอกลาแม้แต่คำเดียว5 ปีผ่านไปณต่างแดน รินใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากในต่างประเทศ เธอต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูน้องต้นกล้าลูกชายที่ตอนนี้อายุ6 ขวบแล้วต้นกล้ามีใบหน้าถอดแบบมาจากการไม่มีผิดเพี้ยนทุกครั้งที่มองลูกรินจะรู้สึกถึงความรักและความแค้นที่ปนเปกันอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันที่ประเทศไทยการไม่ได้มีความสุขอย่างที่ทุกคนคิด ฉากที่สะเทือนใจคำสารภาพบนหัวเข่า ในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบเหงาการนั่งจมอยู่กับกองขวดเหล้าและความรู้สึกผิดที่กัดกินใจมาตลอด5 ปีมายผู้หญิงที่เคยเป็นมือที่3พยายามจะเข้ามาปลอบโยนและขอให้การลืมอดีตเสียทีแต่การกลับทันในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาทรุดตัวลงคุกเข่าลงต่อหน้ามายไม่ใช่เพื่อขอความรักแต่เพื่ออ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือว่า มายผมขอร้องละบอกผมมาเถอะว่าวันนั้นคุณพูดอะไรกับรินคุณส่งข้อความอะไรไปหาเธอในวันที่เธอหนีไป5 ปีที่ผมตายทั้งเป็นผมแค่ต้องการรู้ว่าเมียและลูกของผมอยู่ที่ไหนผมไม่ได้รักคุณและผมไม่เคยรักใครได้เลยนอกจากริน มายืนอึ้งมองดูชายที่เธอพยายามแย่งชิงมาตลอด5 ปีคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องให้เธอบอกความจริงเกี่ยวกับผู้หญิงอีกคนน้ำตาของการหยดลงบนพื้นความทะนงตัวของลูกผู้ชายหายไปหมดสิ้นเหลือเพียงพ่อที่โหยหาลูกและสามีที่อยากไถ่บาปมายืนนิ่งอยู่พักใหญ่ด้วยความโกรธและเสียใจ เธอเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นเครือต่อให้คุณคุกเข่าจนตายตรงนี้เธอก็ไม่กลับมาหาคุณหรอกการ5 ปีที่ผ่านมารินเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่นแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงบนหัวใจของการเขาเงยหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาขึ้นมองเธอผมไม่เชื่อรินไม่มีวันลืมผมและผมก็จะไม่มีวันหยุดหาเธอ หลังจากวันนั้นการตัดสินใจขายทรัพย์สินเกือบทั้งหมดที่มีเพื่อจ้างนักสืบเอกชนระดับสากลเขาใช้เวลาอีกหลายเดือนในการตามร่องรอยการโอนเงินและประวัติการเดินทางจนในที่สุดเขาก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งที่มีรูปถ่ายแนบมา มันเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูซูบผอมลงแต่ยังคงความสวยงามเธอกำลังจูงมือเด็กผู้ชายตัวน้อยเดินเข้าโรงเรียนในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบในประเทศอังกฤษหัวใจของการเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอกรินต้นกล้าพ่อเจอหนูแล้ว การเดินทางข้ามขอบฟ้า การเดินทางมาถึงอังกฤษในวันที่หิมะเริ่มโปรยปรายเขามายืนรออยู่ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งด้วยร่างกายที่สั่นเทาไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความตื่นเต้นและหวาดกลัวว่าเธอจะรังเกียจเขา ไม่นานนักเขาก็เห็นร่างที่คุ้นเคยเดินตรงมารินสวมเสื้อโค้ทสีเข้มใบหน้าของเธอดูเหนื่อยล้าแต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็งเธอกำลังก้มลงคุยกับต้นกล้าที่กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข การก้าวขาไม่ออกเสียงของเขาจุกอยู่ที่ลำคอเขาเดินตามหลังเธอไปห่างๆจนกระทั่งเธอพาลูกเดินเข้าไปในสวนสาธารณะที่เงียบสงัด รินนั่งลงบนม้านั่งและมองดูต้นกล้าวิ่งเล่นกับสุนัขตัวหนึ่งทันใดนั้นเงาของใครบางคนก็ทอดทับลงมาตรงหน้าเธอรินเงยหน้าขึ้นมองและนิ่งค้างไปเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน รินผมมาขอโทษการพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นจนแทบฟังไม่เป็นภาษา รินลุกขึ้นยืนช้าๆตัวสั่นไปทั้งตัวน้ำตาที่เธอพยายามเก็บกดมาตลอด5 ปีร่วงหล่นลงมาทันทีคุณมาที่นี่ทำไมคุณทำลายชีวิตฉันยังไม่พออีกเหรอ ในขณะนั้นเองต้นกล้าวิ่งกลับมาหาแม่แล้วหยุดมองผู้ชายแปลกหน้าที่กำลังยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้าแม่ของเขาเด็กน้อยเองคอถามด้วยความสงสัยคุณแม่ครับนะคนนี้เป็นใครทำไมเขาต้องร้องไห้ด้วยครับ ต้นกล้าไปรอแม่ที่รถก่อนนะครับลูกรินพูดด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าพยายามควบคุมไม่ให้ลูกเห็นความอ่อนแอแต่สายตาของเธอยังคงจ้องมองการด้วยความหวาดระแวง แต่คุณแม่ครับนะเขาดูเศร้ามากเลยเด็กน้อยพูดตามประสาซื่อก่อนจะยอมเดินจากไปตามคำสั่งแม่ทิ้งให้ความเงียบเข้าปกคลุมคนสองคนที่เคยรักกันที่สุด การพยายามเย็นตัวขึ้นยืนช้าๆร่างกายของเขาดูซูบผอมและทรุดโทรมกว่าเมื่อ5 ปีก่อนมากรินผมไม่ได้มาเพื่อจะพรากอะไรไปจากคุณผมแค่อยากขอโอกาสไถ่โทษในสิ่งที่ผมทำลงไป รินหัวเราะออกมาทั้งน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสมเพชไถ่โทษเหรอการคุณรู้ไหมว่า5 ปีที่ผ่านมาฉันต้องเจออะไรบ้าง ฉันต้องคลอดลูกคนเดียวในต่างแดนต้องทำงานล้างจานจนมือแตกเพื่อซื้อนมให้ลูกในวันที่ลูกป่วยและเรียกหาพ่อคุณไปอยู่ที่ไหนคุณอยู่กับผู้หญิงคนนั้น คำพูดของรินเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจการเขาเดินเข้ามาใกล้เธออีกนิดแต่รินถอยหนีทันที ผมเลิกกับเขาแล้วรินผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเขาตั้งแต่วันที่คุณไปผมคุกเข่าอ้อนวอนขอให้เขาบอกที่อยู่คุณผมอยู่เหมือนคนตายทั้งเป็นมาตลอด5 ปีการตะโกนบอกความจริงที่เขาเก็บกั้นไว้ มันสายไปแล้วการรินเช็ดน้ำตาอย่างแรงความเชื่อใจมันเหมือนแก้วที่แตกไปแล้วต่อให้คุณพยายามต่อมันใหม่รอยร้าวมันก็ยังบาดมือฉันอยู่ดี ความลับที่ถูกเปิดเผย ในขณะที่การกำลังจะหมดหวังเขาก็หยิบซองจดหมายสีน้ำตาลออกมาจากกระเป๋าเสื้อมันคือเอกสารที่เขาเก็บไว้ตลอด5 ปีที่ผ่านมา ริน ผมรู้ว่าคำพูดมันไม่มีความหมายแต่ดูนี่สิการส่งซองนั้นให้เธอ ภายในนั้นไม่ใช่แค่เอกสารหย่าที่เขาเตรียมไว้แต่เป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตและโฉนดที่ดินทั้งหมดที่เขามีซึ่งระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์คือเด็กชายต้นกล้าและนางสาวรินเพียง2 คนเท่านั้น ผมโอนทุกอย่างเป็นชื่อคุณกับลูกตั้งแต่วันที่ผมหาคุณไม่เจอ ผมใช้ชีวิตอยู่ด้วยเงินเดือนน้อยนิดเพื่อรอวันที่ผมจะคืนทุกอย่างให้คุณแม้แต่ชีวิตของผม ผมก็ให้คุณได้ รินมองดูเอกสารในมือด้วยความรู้สึกที่สับสนความแค้นที่เธอสร้างเป็นเกราะกำบังมาตลอด5 ปีเริ่มสั่นคลอนเมื่อเห็นว่าผู้ชายตรงหน้ายอมทิ้งทุกอย่างในชีวิตเพื่อตามหาเธอ แต่ในวินาทีนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของรินก็ดังขึ้นเป็นเสียงจากคุณครูที่โรงเรียนของต้นกล้าที่โทรมาแจ้งข่าวบางอย่างที่ทำให้รินถึงกับหน้าซีดเผือดและทำเอกสารในมือร่วงหล่นลงพื้นหิมะ เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุรินแทบจะล้มทั้งยืนเห็นภาพรถเก๋งคันหนึ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าใกล้กับจุดที่ต้นกล้านอนนิ่งอยู่บนพื้นหิมะสีขาวที่ตอนนี้เริ่มมีสีแดงฉานจากเลือดซึมออกมา ต้นกล้า ลูกแม่ รินโผเข้าไปกอดร่างที่หมดสติของลูกชายร่างกายของเธอสั่นสะท้านจนไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากร้องไห้คร่ำครวญ การวิ่งเข้ามาถึงเขาพยายามตั้งสติแม้ว่ามือจะสั่นมากแค่ไหนก็ตามเขาคุกเข่าลงข้างๆรินและลูกตรวจเช็คชีพจรของลูกชายด้วยสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อที่อยากจะปกป้องรินตั้งสติก่อนลูกยังหายใจอยู่เราต้องพาเขาไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย การไม่รอช้าเขาอุ้มร่างเล็กๆของต้นกล้าขึ้นแนบอกความอบอุ่นจากตัวลูกชายทำให้เขาน้ำตาไหลซึ่งเขาพยายามไม่สนใจความเจ็บปวดที่บาดแผลเก่าของตัวเองการพารินและลูกขึ้นรถที่เร็วที่สุดเพื่อไปห้องฉุกเฉิน หน้าห้องฉุกเฉินการเผชิญหน้ากับความจริง เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงที่ยาวนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์กานต์และรินนั่งอยู่บนม้านั่งหน้าห้องฉุกเฉินเสื้อผ้าของการเปื้อนเลือดของลูกชายเขานั่งก้มหน้าและพึมพำอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เอาชีวิตของเขาไปแทนก็ได้แต่ขอให้ลูกปลอดภัย รินมองดูชายที่เธอเคยเกลียดชังผู้ชายที่เคยคุกเข่าต่อหน้ามือที่สามแต่วันนี้เขากลับคุกเข่าและยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกของเธออย่างสุดชีวิตเธอเห็นเขานั่งตัวสั่นและร้องไห้อย่างไม่อายใครความโกรธแค้นที่เคยมีเริ่มถูกแทนที่ด้วยความห่วงใยที่แปลกประหลาด การรินเรียกชื่อเขาเบาๆการเงยหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาขึ้นมา รินผมขอโทษผมเป็นพ่อที่ไม่ดี ถ้าผมไม่ปรากฏตัวที่นี่เรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นการพูดด้วยความรู้สึกผิดที่ท่วมท้น รินส่ายหน้าช้าๆน้ำตาคลอเบ้าไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกการมันเป็นอุบัติเหตุเธอขยับเข้าไปใกล้เขามากขึ้นแล้วยื่นมือที่สั่นเทาไปวางบนมือของการที่เปื้อนเลือดขอบคุณนะที่ช่วยลูกไว้ ในจังหวะนั้นเองประตูห้องฉุกเฉินก็เปิดออกคุณหมอเดินออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดการและรินรีบดีดตัวลุกขึ้นยืนพร้อมกันทันที คุณหมอครับ ลูกชายผมเป็นยังไงบ้างการถามด้วยเสียงสั่นเครือ คุณหมอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าเด็กพ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่เขาสูญเสียเลือดมากและเขามีกรุ๊ปเลือดที่หายากมาก ตอนนี้คลังเลือดของเรามีไม่พอ เราต้องการคนในครอบครัวที่กรุ๊ปเลือดเดียวกันด่วนที่สุดครับ รินหน้าซีดทันทีเพราะเธอรู้ว่ากรุ๊ปเลือดของเธอไม่ตรงกับลูกแต่การกลับเบิกตากว้างและรีบถกแขนเสื้อขึ้นทันทีผมครับหมอผมเป็นพ่อของเขาเลือดของผมต้องตรงกับเขาแน่นอนเอาเลือดผมไปให้หมดเลยก็ได้ครับหมอขอแค่ลูกผมรอด ไมเดินตรงไปหาเก้าอี้ที่รินนั่งอยู่รินเงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยคำถามคุณมาที่นี่ทำไมไมที่นี่ไม่มีที่สำหรับคุณ ไมหัวเราะเบาๆในลำคอสายตาของเธอจ้องมองไปที่ประตูห้องให้เลือดที่การนอนอยู่ฉันแค่มาดูให้เห็นกับตาว่าการจะโง่ไปได้ถึงไหนริน เธอคิดว่าการที่เขากลับมาหาเธอ มันคือความรักจริงๆงั้นเหรอ รินลุกขึ้นยืนประจันหน้าการพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่าเขารักลูกแค่ไหน เขาคุกเข่าอ้อนวอนและตอนนี้เขากำลังให้เลือดเพื่อช่วยชีวิตต้นกล้า งั้นเหรอไมายสยยิ้มเธอรู้ไหมว่า5 ปีที่ผ่านมาการต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยแค่ไหนเขาเป็นโรคหัวใจโตนรินหมอห้ามไม่ให้เขาทำอะไรที่หักโหมหรือเสียเลือดมากเกินไป แต่นี่เขากำลังฆ่าตัวตายชัดๆเพื่อแลกกับความยกโทษจากเธอ รินใจหายวาบเธอไม่เคยรู้เรื่องอาการป่วยของการมาก่อนอะไรนะการป่วยเหรอ การเสียสละครั้งสุดท้าย ในห้องให้เลือดการนอนหลับตาพริ้มใบหน้าของเขาซีดเผือดลงเรื่อยๆร่างกายของเขาเริ่มสั่นเทาจากการเสียเลือดประกอบกับโรคประจำตัวที่รุมเร้าพยาบาลเริ่มสังเกตเห็นอาการผิดปกติของสัญญาณชีพ คุณการคะคุณการได้ยินไหมคะพยาบาลรีบกดปุ่มเรียกหมอ การพยายามปรือตาขึ้นอย่างยากลำบากเขามองเห็นรินที่วิ่งพรวดพราดเข้ามาในห้องหลังจากได้ยินเสียงเอะเขาพยายามยกยิ้มที่มุมปากรินลูกลูกต้องรอดนะ พอแล้วการหยุดให้เลือดเดี๋ยวนี้รินร้องให้โฮเธอเข้าไปจับมือที่เย็นเฉียบของเขาไว้ไม่บอกฉันหมดแล้วทำไมคุณไม่บอกฉันว่าคุณป่วยคุณจะตายไม่ได้นะการ การส่ายหน้าช้าๆน้ำตาเม็ดหนึ่งไหลผ่านหางตาถ้าชีวิตผมแลกกับลมหายใจของต้นกล้าได้ มันก็คุ้มแล้วริน5 ปีที่ผมไม่มีคุณผมก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ววันนี้ผมขอทำหน้าที่พ่อเป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะ วินาทีบีบคั้นหัวใจ เครื่องวัดสัญญาณชีพเริ่มส่งเสียงเตือนดังระงมไปทั่วห้องหมอและพยาบาลรีบกรูเข้ามาช่วยชีวิตการในขณะที่รินถูกกันตัวออกไปนอกห้องเธอทรุดตัวลงหน้าประตูมองผ่านกระจกเข้าไปเห็นภาพที่การกำลังต่อสู้กับความตายเพื่อลูกชาย ไมค์ที่ยืนดูอยู่ห่างๆเริ่มหน้าเสียเธอไม่คิดว่าการจะกล้าสละชีวิตตัวเองจริงๆความโกรธแค้นของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวเมื่อเห็นชายที่เธอรักกำลังจะจากไปจริงๆท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเองพยาบาลอีกคนวิ่งออกมาจากห้อง ICU ของต้นกล้าคุณแม่คะน้องต้นกล้าฟื้นแล้วค่ะน้องลืมตาขึ้นมาแล้วเรียกหาคุณแม่ค่ะ รินสะอื้นให้อย่างหนักความรู้สึกในใจมันตีรวนจนแทบจะรับไม่ไหวลูกชายฟื้นแล้วแต่ชายที่เป็นพ่อกำลังจะจากไปในห้องข้างๆการคุณห้ามทิ้งเราไปนะกลับมาหาลูกก่อนรินตะโกนสุดเสียงจนลำคอแห้งผากไม้ที่ยืนอยู่ข้างหลังถึงกับเข่าทรุดลงกับพื้นเธอเพิ่งสำนึกได้ว่าความรักที่เธอพยายามแย่งชิงมานั้นไม่เคยมีความหมายเท่ากับความผูกพันที่การมีต่อรินและลูกเลย เวลาผ่านไปนาทีแล้วนาทีเล่าจนกระทั่งหมอวางเครื่องกระตุ้นหัวใจลงและทันใดนั้นเสียงสัญญาณชีพที่เคยลากยาวก็กลับมาเตือนเป็นจังหวะอีกครั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด การรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดแต่เขายังคงอยู่ในอาการโคม่ารินได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้อง ICU เพื่อดูอาการลูกชายก่อนต้นกล้าลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆใบหน้าดูมีเลือดฝาดขึ้นจากการได้รับเลือดของพ่อ แม่ครับน้าคนนั้นเขาหายไปไหนแล้วครับต้นกล้าถามด้วยเสียงแหบพร่า รินลูบหัวลูกชายด้วยความรักน้าคนนั้นเขาคือคนที่รักลูกมากที่สุดในโลกครับต้นกล้า ตอนนี้เขาเหนื่อยมากและกำลังนอนพักอยู่ห้องข้างๆความหวังที่ริบหรี่ หลายวันผ่านไปการยังคงไม่ฟื้นคืนสติรินย้ายต้นกล้ามาอยู่ห้องพักฟื้นที่ติดกับการเธอใช้เวลาเดินไปมาระหว่างสองห้องเพื่อดูแลทั้งลูกและอดีตสามีที่เธอกลับมาเรียกเขาว่าสามีในใจอีกครั้ง ไม่ตัดสินใจเดินเข้ามาในห้องของการเป็นครั้งสุดท้ายเธอวางจดหมายฉบับหนึ่งไว้ข้างเตียง ในนั้นคือคำสารภาพทั้งหมดเกี่ยวกับแผนการที่เธอทำเพื่อแยกการกับรินออกจากกันฉันแพ้แล้วรินแพ้ให้แก่ความรักที่ยอมสละแม้กระทั่งชีวิตของเขาหมายพูดสั้นๆก่อนจะเดินออกจากโรงพยาบาลและหายไปจากชีวิตของพวกเขาตลอดกาล ในเย็นวันนั้นรินพาน้องต้นกล้าที่นั่งบนรถเข็นเข้ามาในห้องของการรินจับมือการที่ยังคงนอนนิ่งอยู่มาวางบนแก้มของลูกชาย การดูสิลูกแข็งแรงขึ้นมากแล้วนะต้นกล้าอยากคุยกับคุณรินกระซิบบอกข้างหูเขา ต้นกล้าเอื้อมมือเล็กๆไปกอดมือของพ่อไว้พ่อครับตื่นมาเล่นกับผมนะครับ ผมรู้แล้วว่าคุณคือพ่อ แม่บอกผมหมดแล้ว พ่อตื่นมาหาเรานะครับ ทันใดนั้นเองนิ้วมือของการที่รินกุมไว้เริ่มมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยเปลือกตาของเขาขยับสั่นสะเทือนรินหัวใจเต้นแรงด้วยความหวังการคุณได้ยินเราไหม การค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างยากลำบากภาพแรกที่เขาเห็นคือใบหน้าของรินที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาแห่งความดีใจและลูกชายที่มองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก รินต้นกล้าการเรียกชื่อทั้งสองคนด้วยเสียงที่เบาบางเหมือนสายลม หมอตรวจร่างกายของการอย่างละเอียดและแจ้งข่าวที่ทำให้รินต้องหนักใจอีกครั้งคุณการพ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่หัวใจของเขาอ่อนแอมากต่อจากนี้เขาต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดห้ามทำงานหนักและห้ามมีความเครียดสะสมเด็ดขาดไม่อย่างนั้นอาการอาจจะกำเริบขึ้นมาอีก รินมองดูการที่นอนยิ้มให้ต้นกล้าอยู่บนเตียงเธอตัดสินใจในวินาทีนั้นเองว่าเธอจะไม่หนีไปไหนอีกแล้วฉันจะดูแลเขาเองค่ะหมอ เมื่อต้นกล้าได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้รินจึงตัดสินใจพาการกลับมาพักฟื้นที่บ้านหลังเล็กๆของเธอในอังกฤษซึ่งเป็นเมืองที่เงียบสงบและอากาศบริสุทธิ์เธอไม่อยากให้เขาต้องกลับไปเผชิญกับสภาพแวดล้อมเดิมๆที่เมืองไทยซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด ช่วงเวลาแห่งการเยียวยา ทุกๆวันรินจะทำหน้าที่เป็นพยาบาลจำเป็นเธอคอยเตรียมยาทำอาหารที่มีประโยชน์และช่วยพยุงการออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้านโดยมีต้นกล้าคอยวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆเย็นวันหนึ่งขณะที่แสงอาทิตย์สีทองกำลังจะลับขอบฟ้าการนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ในสวนรินเดินเข้ามาห่มผ้ากันหนาวให้เขาอย่างเบามือ รินขอบคุณนะการกุมมือเธอไว้ขอบคุณที่ให้โอกาสผู้ชายที่เคยทำลายครอบครัวตัวเองคนนี้ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมไปในวันที่ผมไม่เหลืออะไรเลย รินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาวการฉันไม่ได้ทำเพราะฉันลืมเรื่องในอดีตได้หมดหรอกนะแต่พยาบาลที่นี่บอกฉันว่าในวันที่คุณหมดสติไปคุณพึมพำเรียกชื่อฉันกับลูกซ้ำๆตลอดเวลาฉันเห็นความตายอยู่ตรงหน้าและมันทำให้ฉันรู้ว่าการสูญเสียคุณไปจริงๆมันเจ็บปวดมากกว่าการถูกหักหลังเสียอีก เธอก้มลงมองสบตาเขาเพื่อต้นกล้าและเพื่อตัวฉันเอง ฉันจะลองเปิดใจดูอีกครั้งแต่อย่าทำให้ฉันเสียใจอีกนะการ การน้ำตาคลอเขาจูบลงบนมือของรินอย่างทนุถนอมผมสัญญาผมจะใช้ทุกลมหายใจที่เหลือที่ได้รับมาจากปาฏิหาริย์ครั้งนี้เพื่อทำให้คุณกับลูกมีความสุขที่สุด เงามืดที่ยังหลงเหลือ ในขณะที่ชีวิตของพวกเขากำลังดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบการยังคงมีบางสิ่งที่ปิดบังรินอยู่จดหมายจากไมค์ที่เขาสั่งให้ลูกน้องเก็บไว้ก่อนที่เขาจะหมดสติไปในนั้นมีข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับมรดกและธุรกิจที่การทิ้งไว้ที่เมืองไทยซึ่งกำลังถูกใครบางคนพยายามยึดครองในระหว่างที่เขาหายตัวไป การรู้ดีว่าถ้าเขาไม่จัดการเรื่องนี้ครอบครัวของเขาอาจจะตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งแต่สภาพร่างกายของเขาในตอนนี้กลับไม่เอื้ออำนวยให้เขากลับไปต่อสู้กับใครได้เลยในเช้าวันที่แสนสงบขณะที่รินกำลังเตรียมมื้อเช้าในครัวมีเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นเมื่อเธอเปิดประตูออกไปเธอกลับพบกับชายชุดสูทสีดำสองคนยืนอยู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยหนึ่งในนั้นส่งซองเอกสารตราประทับทางกฎหมายให้เธอ เรามาเพื่อพบคุณการครับเนื่องจากตอนนี้ทรัพย์สินและหุ้นทั้งหมดของบริษัทเขากำลังจะถูกยึดทรัพย์ตามคำร้องของหุ้นส่วนที่เมืองไทยข้อหาละทิ้งหน้าที่และหายสาบสูญ รินมือสั่นเทาเธอหันไปมองการที่เดินกระเพลกออกมาจากห้องนอนด้วยสีหน้าซีดเผือดเขารู้ดีว่าความลับที่เขาซ่อนไว้ถูกเปิดเผยแล้ว การนี่มันเรื่องอะไรกันคุณบอกว่าคุณจัดการทุกอย่างแล้วไงรินถามด้วยเสียงสั่นเครือ การทรุดตัวลงบนเก้าอี้พลางถอนหายใจยาวรินหมายไม่ได้จากไปเฉยๆเธอร่วมมือกับลุงของผมที่เมืองไทยเพื่อจะฮุบบริษัทในตอนที่ผมไม่อยู่ พวกเขาใช้ประโยชน์จากตอนที่ผมเข้าโรงพยาบาลอ้างว่าผมไม่มีสมรรถภาพในการบริหาร การตัดสินใจที่แลกด้วยหัวใจ สถานการณ์บีบบังคับให้การต้องเลือกระหว่างการรักษาตัวอย่างเงียบสงบในอังกฤษหรือการกลับไปเผชิญหน้ากับพายุที่เมืองไทยเพื่อรักษาอนาคตของลูกชายเอาไว้เพราะทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาโอนเป็นชื่อต้นกล้ากำลังจะกลายเป็นโมฆะหากเขาไม่กลับไปพิสูจน์สิทธิ์ ผมต้องกลับไปรินการพูดขึ้นแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวถ้าผมไม่ไปต้นกล้าจะไม่เหลืออะไรเลย ผมยอมให้พวกเขาเอาชีวิตผมไปได้ แต่ผมยอมให้เขาโกงอนาคตของลูกไม่ได้ รินส่ายหน้าพร้อมน้ำตานองหน้าคุณหมอบอกว่าหัวใจคุณรับความเครียดไม่ไหวแล้วนะการถ้าคุณกลับไปตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้กลับมาหาเราอีกเลยเงินทองพวกนั้นเราไม่เอาได้ไหมเราอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาก็พอการดึงรินเข้ามาจูบที่หน้าผากเบาๆรินตลอด5 ปีที่ผ่านมา ผมทำผิดต่อคุณมามากพอแล้ว ครั้งนี้ขอให้ผมได้ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ปกป้องสมบัติของลูกอย่างถูกต้องเถอะนะ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องสิ่งที่ควรจะเป็นของต้นกล้า วันเดินทางที่แสนเศร้า ที่สนามบินลมหนาวพัดผ่านร่างของการที่ดูซูบเซียวลงไปมากรินกอดเขาไว้แน่นราวกับกลัวว่านี่จะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายต้นกล้ายื่นตุ๊กตาหมีตัวโปรดให้พ่อพ่อครับเอาพี่หมีไปดูแลพ่อนะครับ แล้วรีบกลับมาหาผมกับแม่นะครับ การรับตุ๊กตามาด้วยมือที่สั่นเทาเขาพยายามฝืนยิ้มแม้หัวใจจะเต้นผิดจังหวะจากความเหนื่อยล้าพ่อสัญญาครับลูกพ่อจะกลับมาหาหนูแน่นอน การเดินเข้าเกตไปโดยไม่หันหลังกลับมามองเพราะเขากลัวว่าหากเขาหันกลับไปเขาจะไม่มีความกล้าพอที่จะจากไปได้เลย รินยืนมองเครื่องบินที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยหัวใจที่บีบคั้นเธอหารู้ไม่ว่าที่เมืองไทยไมล์และลุงของการได้เตรียมแผนการสุดท้ายไว้รอต้อนรับเขาแผนการที่จะปิดบัญชีชีวิตของการให้จบลงที่นั่นชั่วนิรันดร์ การเดินทางไปยังตึกสูงที่เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทเขาเองที่ห้องประชุมพนักงานและหุ้นส่วนต่างมองเขาเหมือนมองคนตายที่ฟื้นคืนชีพและที่หัวโต๊ะนั้นเองลุงวิชัยญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่เขาเคยเคารพนั่งเคียงข้างอยู่กับไมค์ อ้าวนึกว่าตายไปแล้วซะอีกวิชัยพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันสภาพแบบนี้ยังจะกล้ากลับมาทวงอะไรอีกเหรอการดูสิแค่ยืนยังจะไม่อยู่เลย การพยายามเย็นตัวไว้กับโต๊ะประชุมแววตาของเขาเฉียบคมแม้ร่างกายจะอ่อนแอผมกลับมาเพื่อทวงคืนสิ่งที่ควรจะเป็นของลูกชายผมเอกสารทุกอย่างที่พวกคุณทำปลอมขึ้นมา ผมมีหลักฐานที่ยืนยันว่ามันเป็นโมฆะ ไม้ใส่ยายิ้มก่อนจะยื่นซองจดหมายฉบับหนึ่งให้เขาอย่าเพิ่งรีบร้อนสิการก่อนจะคุยเรื่องบริษัทดูนี่ก่อนไหมเป็นรูปที่ส่งตรงมาจากอังกฤษเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วเองนะ การเปิดดูรูปในซองด้วยมือที่สั่นเทาหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นภาพรินและต้นกล้าถูกชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งยืนล้อมอยู่หน้าบ้านพัก ทางเลือกที่ไม่มีทางออก พวกแกทำอะไรการตะโกนออกมาด้วยความโกรธจัดแต่ความเจ็บแปลบที่หน้าอกก็แล่นเข้าสู่หัวใจทันทีเขาทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนัก ฉันแค่สั่งคนไปดูเผื่อเธอจะเปลี่ยนใจนะการไมค์กระซิบข้างหูเขาถ้าเธอเซ็นมอบอำนาจทั้งหมดให้คุณลุงวิชัยและเซ็นรับรองว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกที่ถูกกฎหมายของเธอ ฉันจะสั่งคนถอนกำลังออกทันทีรินกับลูกก็จะปลอดภัย นี่คือเดิมพันที่โหดร้ายที่สุดการต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีและมรดกของลูกหรือความปลอดภัยในชีวิตของเมียและลูกชาย วินาทีแห่งความตายและคำพูดสุดท้าย การน้ำตาไหลซึมด้วยความแค้นใจเขาหยิบปากกาขึ้นมาด้วยมือที่แทบไม่มีแรงแสงสว่างในตาของเขเริ่มพร่าเลือนลงเรื่อยๆหัวใจของเขาทำงานหนักเกินไปจนถึงขีดสุด ในขณะที่การกำลังจะจรดปลายปากกาเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อของเขาก็สั่นขึ้นเขาแอบกดรับสายโดยไม่ให้ใครเห็นเป็นเสียงของต้นกล้าที่ดังออกมาเบาๆพ่อครับพี่หมีที่พ่อเอาไป เขาบอกผมว่าพ่อเป็นฮีโร่พ่อไม่ต้องห่วงพวกเรานะครับ แม่บอกว่าพ่อกำลังสู้เพื่อเราอยู่เรารักพ่อนะครับ คำพูดของลูกชายเหมือนเป็นพลังเฮือกสุดท้ายการรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีขว้างปากกระทิ้งใส่หน้าวิชัยผมไม่เซ็น การใช้แรงเฮือกสุดท้ายกดปุ่มส่งสัญญาณ GPS จากนาฬิกาข้อมือที่เขาสั่งให้นักสืบที่อังกฤษคอยคุ้มกันรินไว้อยู่แล้วซึ่งเขาเตรียมแผนสำรองไว้ตั้งแต่ก่อนเดินทางทันใดนั้นเขาก็ล้มฟุบลงกับโต๊ะประชุมเครื่องช่วยพยุงหัวใจที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อส่งเสียงเตือนยาวเหยียดไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นกลุ่มทนายความและบอดี้การ์ดส่วนตัวที่การจ้างไว้ลับๆตั้งแต่ก่อนเดินทางพร้อมกับนักข่าวจากหลายสำนักที่เขาเตรียมนัดหมายไว้ล่วงหน้าเพื่อเปิดโปงการทุจริต หยุดเดี๋ยวนี้ใครแตะต้องตัวคุณการ ผมจะฟ้องให้ถึงที่สุดหัวหน้าทนายตะโกนขึ้นพร้อมกับรีบเรียกหน่วยกู้ชีพที่รออยู่ด้านล่างตึกให้ขึ้นมาช่วยชีวิตการทันที ในขณะเดียวกันที่อังกฤษชายฉกรรจ์ที่ยืนล้อมบ้านรินอยู่ไม่ได้ขยับเข้ามาทำร้ายเธอแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธเข้าชาร์จจากทางด้านหลังรินอุ้มต้นกล้าไว้แน่นด้วยความกลัวก่อนที่หัวหน้านักสืบที่การจ้างไว้จะเดินเข้ามาบอกเธอว่า คุณรินครับปลอดภัยแล้วครับคุณการจ้างพวกเรามาอารักขาคุณตั้งแต่วันที่เขาเดินทางและเขาสั่งให้เราประสานงานกับตำรวจทันทีที่มีคนแปลกหน้าเข้าใกล้บ้าน รินทรุดตัวลงคุกเข่ากอดลูกชายสะอื้นให้การคุณเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อปกป้องเราอีกแล้วใช่ไหม การต่อสู้ของหัวใจที่หยุดเต้น ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพการถูกส่งเข้าห้องผ่าตัดด่วนเพื่อทำศัลยกรรมหัวใจฉุกเฉินหมอบอกว่าโอกาสรอดมีเพียง 10% เท่านั้นร่างกายของเขาบอบช้ำเกินไปจากการเดินทางและการเผชิญหน้ากับความเครียดที่หนักหน่วง รินรีบจองตั๋วเครื่องบินที่เร็วที่สุดเพื่อกลับประเทศไทย เธอมาถึงโรงพยาบาลในสภาพที่อิดโรยและสับสน เธอเห็นไมค์นั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดเมื่อไมค์เห็นรินเธอจึงรีบเดินเข้ามาหาและคุกเข่าลงต่อหน้าริน รินฉันขอโทษฉันไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ฉันแค่โกรธที่การไม่เคยรักฉันเลย ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเอกสารทุจริตของลุงวิชัยอยู่ที่ฉันฉันจะมอบมันให้ตำรวจทั้งหมดขอแค่ให้การรอดก็พอไมค์พูดปนเสียงสะอื้น รินมองดูผู้หญิงที่เคยแย่งชิงทุกอย่างไปจากเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสมเพชและว่างเปล่าฉันไม่ต้องการคำขอโทษของคุณไมค์ฉันต้องการแค่สามีของฉันคืน คำพูดสุดท้ายที่ค้างคา เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงจนกระทั่งไฟหน้าห้องผ่าตัดดับลงหมอเดินออกมาด้วยสีหน้าเพลียจัดเขาถอดหน้ากากอนามัยออกแล้วถอนหายใจยาว หมอช่วยสุดความสามารถแล้วครับ ตอนนี้ชีพจรของเขากลับมาแล้ว แต่เขายังไม่ฟื้นและเราไม่รู้ว่าสมองของเขาขาดออกซิเจนไปนานแค่ไหน เขาอาจจะกลายเป็นเจ้าชายนิทราตลอดไป รินเดินเข้าไปในห้องพักฟื้นที่เต็มไปด้วยสายระยงระยางเธอจับมือการที่เย็นเฉียบมาวางบนแก้มของเธอการตื่นมาดูสิฉันกับลูกกลับมาหาคุณแล้วนะคุณชนะแล้วการคุณปกป้องเราได้แล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องสู้เพื่อตัวเองบ้างนะ ต้นกล้าเดินเข้ามาข้างเตียงพ่อแล้ววางพี่หมีไว้ข้างๆหมอนของการพ่อครับผมรอพ่อมาเล่นฟุตบอลด้วยกันอยู่นะพ่อสัญญากับผมแล้วไม่ใช่เหรอครับ ในบ่ายวันที่อากาศแจ่มใสเสียงหัวเราะของน้องต้นกล้าดังก้องไปทั่วสวนส้มที่กำลังออกผลการนั่งอยู่บนรถเข็นไม้แกะสลักแม้ร่างกายจะยังไม่แข็งแรงพอที่จะเดินได้คล่องแคล่วแต่แววตาของเขากลับมาสดใสและเปี่ยมไปด้วยประกายแห่งชีวิตอีกครั้ง ปาฏิหาริย์มีจริงแม้หมอจะเคยบอกว่าเขาอาจไม่ฟื้นแต่เสียงเรียกของต้นกล้าและสัมผัสที่อบอุ่นของรินในวันนั้นได้ดึงจิตวิญญาณของเขากลับมาจากความมืดมิด การคะทานยาหน่อยนะรินเดินเข้ามาพร้อมแก้วน้ำและรอยยิ้มที่อ่อนโยนเธอไม่ได้พูดถึงความผิดพลาดในอดีตอีกเลยเพราะเธอรู้ดีว่าการได้ชดใช้มันด้วยชีวิตของเขาไปแล้วถึง2 ครั้ง การรับยามาทานก่อนจะกุมมือรินไว้แน่นรินขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณที่ไม่ทิ้งคนบาปอย่างผมไป รินบีบมือเขาเบาๆเราจะไม่ย้อนกลับมามองอดีตแล้วการต่อจากนี้จะมีแค่เรา3 คนพ่อแม่และลูก บทสรุปของหัวใจ ทางด้านคดีความลุงวิชัยถูกดำเนินคดีฉ้อโกงและพยายามฆ่าจากการสมรู้ร่วมคิดส่วนไมค์เธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากมอบหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจมีเพียงจดหมายฉบับสุดท้ายที่ส่งมาถึงรินที่หน้าบ้านใจความว่าฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อไถ่บาปในสิ่งที่ฉันทำ และหวังว่าสักวันหนึ่งหัวใจของฉันจะพบกับความสงบเหมือนที่พวกคุณมี ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าต้นกล้าวิ่งเข้ามาหาพ่อพร้อมกับลูกฟุตบอลในมือพ่อครับพ่อสัญญาว่าจะสอนผมเตะบอล ถ้าพ่อเดินได้เมื่อไหร่พ่อต้องรีบสอนผมเลยนะ กานต์หัวเราะเบาๆก่อนจะพยายามยันตัวลุกขึ้นยืนช้าๆโดยมีรินคอยประคองอยู่ข้างกายแม้ขาจะสั่นเทาแต่เขาก็สามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเขามองไปที่ลูกชายและภรรยาด้วยความรักที่ยากจะพรรณนา ได้สิลูก พ่อจะอยู่สอนหนูไปอีกนานแสนนาน ภาพของสามพ่อแม่ลูกที่ยืนกอดกันท่ามกลางแสงสีทองของยามเย็นเป็นภาพที่งดงามและกินใจที่สุดบาดแผลจากอดีตอาจจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้ให้เห็นแต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่ารักแท้และการให้อภัยสามารถเยียวยาทุกอย่างได้เสมอ